สวัสดีครับ ผมแสงอาทิตย์ เพชรเรืองศรีนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมีเหรียญสร้างบารมีนะครับ หลวงพ่อพัดนะครับ นี่เลยนะครับ <coughs> ก็จะมีทั้งรวยบารมี แล้วก็สร้างบารมีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม นี่นะ สร้างบารมีนะครับ ผมเคยลงไปคลิปหนึ่งนะครับ สร้างบารมีนะครับ รายการนี้เปิดออกมาเป็นรายการที่ 104 นะครับ เนื้อ 2K ลงยาพื้นม่วง ไร้ห่วงนะครับ แกะดูดิ โอ้โห สวยมากนะครับ เหรียญเนี่ย ขออนุญาตไม่แกะแล้วกันนะ <laughs> ขี้เกียจซีลใหม่ แกะอันนี้ออกแล้วกันนะครับ นี่ เป็นไง โอ้โห อย่างสวย ฟึบ นี่ เลขอะไรวะเนี่ย เลข 3 นะครับ 30 นะครับ ไอ้ต่อโค้ดถุงเงินตรงนี้นะครับ ถุงเงินถุงทองนะ นี่ ตอกพอพานนะครับ โอ้โห สวยมากรุ่นนี้ 2K นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างหน้านะครับ ข้างหน้า โอ้โห สวยมากเลย ยาม่วงไร้ห่วงนะครับ นี่ โอ้โห โคตรสวยเลย จมูกร้อยนะครับ หน้าตาคมชัดนะครับ อย่างสวยนะครับ ดูดิ โอ้โห อย่างสวยเลยเหรียญนี้นะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการนี้ โอ้โห โอ้โห รายการนี้ต่อโค้ดเต็มคาราเบล รายการนี้เป็นรายการที่ ชึบ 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 123 นะครับ เนื้อมหาชนวนโบราณตอกเก้ารอบ ลุ้นฝังพลอย ฝังพลอยแดงนะครับ จีวร เด็ก 116 เดี๋ยวส่องเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวนะ แกะไม่ได้ เหมือนโค้ดหัวเสือนะครับ ต่อโค้ดหัวเสือ 2468 ต่อโค้ดหัวเสือ 9 รอบนะครับ นี่ พิมพ์หลับตาอธิษฐานจิตนะครับ นี่ นะครับ เนื้อมหาชนวน เลขโค้ด 116 นะครับ หลังยันต์ 5 นะครับ นี่ตอกชอช้างชัดเจนนะครับ นี่ เนื้อมหาชนวนนะครับ ไปต่อ ไปต่อ อันนี้น่าจะเป็นชุดมหาชนวนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นชุดแจกทานนะครับ นี่ อันนี้เป็นชุดแจกทานนะครับ สร้างบารมีเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เขาก็จะเป็นชุดแจกทานนะครับ ชุดแจกทานนะ รายการนี้เป็นรายการที่ 111.3 นะครับ นี่ เหรียญแจกทานทองแดงมันปูนะครับ หลังยันต์ 5 นะครับ นี่ตอก ทอดอนะครับ 372 นะครับ เลขโค้ด นี่ ตอกโค้ดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างหน้านะครับ โอ้โห เป็นหลวงปู่หลับตาอธิษฐานจิตนะครับ นี่ เดี๋ยวนะ นี่ นะครับ เนื้อมหาชนวน นี่ ชุดแจกทานนะครับ อ้าว เหรียญต่อไป รายการนี้เป็นปึ๊บ อันนี้น่าจะเป็นมหาชนวนทั้งหมดมั้ง อันนี้พิมพ์เต็มองค์นะครับ พิมพ์เต็มองค์ขอบสร้างบารมีนะครับ นี่ ทองแดงมันปูนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นยันต์มินะครับ อันนี้ เลขโค้ด 470 นะครับ โอ้โห อันนี้หลังยันต์มิ เดี๋ยวนะ ผมขอไม่แกะถุงซีลแล้วกันนะครับ ขี้เกียจซีลใหม่ <laughs> นี่ หลังยันมินะครับ ตรงนี้เขาจะตอกแจกนะครับเนี่ย นี่ตอกแจกนะครับเดี๋ยว หลังยันมิ นะครับ อันนี้พิมพ์เต็มองค์นะครับ นี่ สวยนะผมว่าเหรียญแจกทาน รุ่นนี้สวยนะ ครับอ่ะรายการต่อไป รายการนี้เปิดออกมาเป็นปึ๊บโอ้โห เป็นรายการที่ 11.3 นะครับ แจกทานนะครับทองแดงมันปูเหมือนกันนะครับเป็นรายการเหมือนกัน ทอดอนะครับ ยันส่วนใหญ่ยันก็จะเป็นอิสวาสุนะครับ นะ อิสวาสุนะโมพุทธายะเหมือนกันนะครับ นี่ตอกแจกนะครับตอกแจกนี่ เลขโค้ด390นะครับ390นี่ ให้ดูชัดๆนะครับนี่ อันนี้ เหมือนกันเปียบเลย <laughs> ทองแดงมันปูนะครับอันนี้เป็นชุดแจกทาน นี่ นะครับ ชุดแจกทาน นี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นชุดลุ้นนะครับชุดลุ้นชุดแจกทาน นี่ นะครับ แต่ที่ผมชอบนะครับผมชอบงานเพียวมากกว่านะงานเพียวมันจะเป็น เหมือนเหรียญโบราณโบราณหน่อยนะครับนี่ เห็นไหม แต่อันนี้ก็สวยนะสวยมากเลย นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ขอจบวิดีโอนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ